สวัสดีครับ ส่งงานนะครับ ตัวนี้มารุอิอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับ มารุอิ มารุอิ45 องศานะครับ ตัวนี้นะนั่นอยู่ ก็ ยกเกือบหมดเลย <laughs> กระบอกสูบเดิมลูกสูบพลาสติกเดิม เสียคาน stopper นะ ขากด hop ยาง hop หมดแล้ว ใส่ตัวแต่งหมดแล้วนะใส่ลูกสูบ CNC แก๊สหลอดสแตนเลสนะครับ ยาง hop แต่งสีแดงๆนะสีแดงๆนั่นนะครับกดแต่ง CNC ใส่หมดแล้วนะครับนะตัวนี้นะเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ใส่อะแดปเตอร์ไว้ใส่ไปกระจกเสียง แบบใส่ท่อรีดได้ด้วยนะดูนะตัวนี้ทำไม่ได้แรงแล้วนะมันอยู่พอดีแต่ก็จะลงสนามได้ไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้นะปึ๊บปึ๊บเหมือนเดิมตามสูตรที่ร้านนั่นอยู่ลมนี้นะครับ ตัวนี้นะ ไม่แรงนะครับ ตัวนี้ประมาณ 450 60แค่นั้นเองนะ มารุอินะครับ ตัวนี้มารุอิเนี่ยมารุอิดูให้ดีๆมารุอิมันจะมีตัวหนังสือ <laughs> สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับขอบคุณครับที่ติดตามผลงานครับ สวัสดีครับ